สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็มีใบงานฝึกทักษะมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันอย่างเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปทำใบงานกันนะคะ คุณครูเมย์จะพาเด็กๆท่องคำคล้องจองกันก่อนค่ะ บ้านของนกผึ้งมดเรียกว่ารัง บ้านเป็ดไก่ทั้งหมูเรียกว่าเล้า บ้านของม้าวัวควายเรียกว่าคอก บ้านกระต่ายกระรอกเรียกว่าโพรงจำได้ไหมเอ่ย บ้านของนกผึ้งมดเรียกว่ารัง บ้านเป็ดไก่ทั้งหมูเรียกว่าเล้า บ้านของม้าวัวควายเรียกว่าคอก บ้านกระต่ายกระรอกเรียกว่าโพรงนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราก็ไปทำแบบฝึกทักษะกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูใบงานฝึกทักษะกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นกันไหมเอ่ยว่าใบงานของเด็กๆวันนี้เกี่ยวกับรูปบ้านนะคะ เราเรียนเรื่องของบ้านนะคะ คุณครูเมย์ก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันค่ะ แต่ว่าไม่ยากเลยค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูเมย์ก็จะให้เด็กๆระบายสีรูปบ้านนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มระบายสีกันได้เลยนะคะ เด็กๆระบายตามจินตนาการของตัวเองได้เลยค่ะ ชอบสีอะไรเราก็เลือกระบายลงไปได้เลยนะคะ คุณครูเมย์ก็จะเริ่มจากพระอาทิตย์ค่ะ ระบายสวยๆเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ บ้านของคุณครูเมย์ก็เสร็จแล้วค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆระบายเสร็จกันหรือยังเอ่ย บ้านของคุณครูเมย์สวยสดใสแล้วก็มีความสุขเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานในหน้าที่สองกันเลยนะคะ เรามาดูใบงานในหน้าที่สองกันเลยค่ะ เขาให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพรูปทรงนะคะ ไปหาส่วนประกอบของบ้าน รูปทรงก็จะมีวงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยมค่ะ เรามาเริ่มลากเส้นกันเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆ เริ่มจากวงกลม เด็กๆสังเกตสิคะว่าเด็กๆเห็นรูปวงกลม อยู่ตรงไหนของบ้านเอ่ย ตรงประตูใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากลงมาได้เลยค่ะ ชึบชึบชึบ วงกลมนะคะ ต่อมาค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นบ้านของเรามีรูปสี่เหลี่ยมตรงไหนกันบ้างเอ่ย ลากลงมาได้เลยค่ะ มีตรงตัวบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอีกคะ แล้วก็ ประตู นะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายคือรูปสามเหลี่ยมค่ะ บ้านของเรามีรูปสามเหลี่ยมตรงไหนเอ่ย ก็คือหลังคาบ้านนั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใบงานในหน้าที่สองของเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูใบงานกันเลยค่ะ คุณครูก็จะกำหนดรูปภาพต่างๆมาให้เด็กๆนะคะ แล้วก็รูปต่างๆก็จะมีเงานะคะ คุณครูเมย์ก็อยากจะให้เด็กๆช่วยกันสังเกตนะคะว่าภาพที่คุณครูเมย์กำหนดให้ตรงกับเงา รูปไหนเอ่ยนะคะ ใช่เป็นภาพนี้ไหมคะลูก เงาภาพนี้ใช่ไหม ใช่ภาพที่สองใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ก็จะตรงกับภาพที่สาม เด็กๆก็กากบาทลงไปได้เลยนะคะ ชึบ เสร็จแล้วต่อมาเรามาดูรูปภาพในแถวที่สองค่ะ เป็นภาพกระบวยรดน้ำ เด็กๆสังเกตเงาสิคะ ที่ตรงกับภาพที่กำหนดให้ เด็กๆสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเงาอันที่สองนั่นเอง เด็กๆก็กากบาทลงไปได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ รูปเสื้อนะคะ เด็กๆสังเกตเงาไม่ยากเลย เด็กๆเห็นแล้วเด็กๆทำไมเลยลูก กากบาทเงาของเสื้อนะคะ ลงไปได้เลย ค่ะ ต่อมาในรูปที่สี่นะคะ ก็คือรูปรถนะคะ เด็กๆสังเกตเงาของรถเลยค่ะ ไม่ยากเลย เด็กๆสังเกตเห็นกันทุกคนแล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าเห็นแล้วเด็กๆก็กากบาทเงาของรถลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ภาพสุดท้ายนะคะ ก็คือภาพที่ห้า เป็นรูปของกางเกงนะคะ เด็กสังเกตได้เลย ไม่ยากนะคะ กางเกงเด็กๆเจอแล้วก็กากบาทเงาลงไปได้เลย เสร็จแล้วค่ะเด็กๆใบงาน เดี๋ยวเราก็ไปดูใบงานหน้าสุดท้ายกันค่ะ ค่ะใบงานในหน้าสุดท้ายนะคะ เด็กๆค่ะ ก็จะให้เด็กๆฝึกสังเกตนะคะ การเปรียบเทียบนะคะ เด็กสังเกตสิคะว่า คำสั่งเขาจะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพที่เป็นภาพเล็กค่ะ เริ่มจากงูนะคะ เด็กๆเห็นงูไหมเอ่ย งูตัวไหนเป็นตัวเล็กเด็กๆก็ทำไมเลย ระบายสีลงมาได้เลยนะคะ ชุบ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  ต่อมา เรามาดู ไดโนเสาร์กันเลยนะคะ เอ๊ะ ตัวไหนจะเป็นตัวเล็กตัวไหนเป็นตัวใหญ่ แต่คุณครูเมย์ให้เด็กๆระบายตัวเล็กนะคะ เด็กๆเห็นแล้วก็ระบายสีลงไปได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ให้เด็กๆรู้จักสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบนะคะ รูปภาพหรือว่าสิ่งของที่เล็กกว่านั่นเอง ชึบ ต่อมาค่ะเด็กๆมาสังเกตที่กลองนะคะ กลองใบไหนใบเล็กเด็กๆก็ระบายสีลงไปได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆค่ะ รองเท้า รองเท้าไหนที่เล็กกว่านะคะเด็กๆเห็นแล้วก็ระบายสีลงไปได้เลยเช่นกันค่ะ ชึบชึบชึบ ของคุณครูเมย์ก็ระบายเสร็จแล้ว ต่อมาค่ะเด็กๆเรามาดูปูกันค่ะ ปูตัวไหนเล็กนะคะเด็กๆก็ระบายสีลงไปได้เลยนะคะ ชึบชึบชึบ เด็กๆพยายามทำด้วยตัวเองนะลูกจะได้เก่งๆนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆรูปสิงโตนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นหรือยังเอ่ยว่าอันไหนเล็ก เมื่อเด็กๆเห็นแล้วก็ระบายสี ลงไปได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ ใบงานของเด็กๆก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเมย์ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ